ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับครูกอบครับในช่องลูกอีสาน Channel นะครับอ่านะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับ หลังจากที่อ่าลงเมล็ดนะครับได้ประมาณ สามสี่ มื้อนะครับอ่ากับอ่าดินนะครับอ่าดินปลูกนะครับอ่าอันนี้เอาใส่กระถางนะครับ ใส่กระถางที่เฮ็ดขึ้นเองนะครับ กระถางไม้ไผ่นะครับอ่า สามสี่มื้อนี่ก็เห็นผลแล้วเร็วแล้วนะครับอืมนี่นะครับกำลังงอกขึ้นมานะครับกำลังงอกขึ้นมาอ่าหลังจากการใส่ดินนะครับ ดินปลูกนะครับอ่าของเฮาอ่าในในในคลิปที่แล้วนะครับ นี่แหละครับอ่าดินของเฮานะครับก็สิเป็นอ่าดักความชื้นได้ดีนะครับนี่กำลังขึ้นเลยนะครับกำลังขึ้นเลยนะครับดักความชื้นได้ดีแล้วก็สิมีสารอาหารครบถ้วนนะครับอ่าสารอาหารครบถ้วนนะครับอ่าอันนี้ก็เฮ็ดเล่นๆไว้ถ้าเบิ่งนะครับนะครับเป็นผักสวนครัวปลอดสารพิษแน่นอนครับนะครับอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นหอมครับต้นหอมลงได้ประมาณสองมือสามมือครับอ่าก็แตกออกมาแล้วนะครับแตกออกมาจั่งซี้เลยนะครับอืมนี่นะครับกำลังโผล่ขึ้นนะครับกำลังโผล่ขึ้นนะครับอ่าดินของเราสามารถดักความชื้นได้ดีนะครับอ่าเก็บความชื้นได้ดีหากชอนไชได้ได้ง่ายนะครับรากชอนไชได้ง่ายนะครับนี่แหละครับปลูกได้ไวได้เร็วหากชอนไชได้ง่ายดักความชื้นได้ดีครับพี่น้องครับอ่าสำหรับดินปลูกนะครับนี่แหละครับกำลังโผล่ขึ้นโผล่ขึ้นนะครับกำลังโผล่ขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็เอามาให้เบิ่งกันนะครับประสิทธิภาพของดินนะครับของเฮานะครับสูตรดินสูตรหนึ่งนะครับนี่แหละครับโอ้กำลังงามเลยทีเดียวนะครับกำลังโผล่ขึ้นนะครับ ครับถ้าผู้ใดที่สนใจดินปลูกนะครับก็สั่งเข้ามาได้นะครับหรือสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์นะครับหรือ จะเป็นทางไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ สาม สาม เก้า เก้า ศูนย์นะครับ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ สาม สาม เก้า เก้า ศูนย์ นะครับ นี่แหละครับอันนี้ อันนี้เป็น เฮ็ดเป็นสวนไว้ทะเบิงครับ เอาไว้ทาเพาะปลูกนะครับเป็นกระถาง นะครับอันนี้เดี๋ยวกสิลง อ่าลงพืชผักสวนครัวแล้วครับพวกคะน้าพวกอ่า คะไอพวก คะน้าพวกไอสลัดต่างๆนะครับ มื้อนี้ก็เอามาให้เบิ่งพอสังเขปครับพี่น้องครับ อ่าเป็นกระถาง อ่าวัสดุเหลือใช้นะครับ อ่า นะครับ เอามาเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับครูกอบในช่องลูกอีสาน Channel สำหรับมื้อนี้ต้องลาไปก่อน นะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ